สบายดีพอ่อพี่น้องสบายดีเอฟซีเวิร์ดสูสุคนเนดะ้อมือดีมาพออกพ่อกันอีกแล้วน้องพี่น้องกระสองเม่นดําคิงมือดีเม่นดําคิงออกมาสวนน้องพี่น้องสวนอยู่เทิงโคกเฮาสีมาปลูกมัดพี่น้องเขาเอิญ่ามัดอ,อีกยังพ่อมัดอีกยังไหมปลูกมัดติดน้องพี่น้องหวาเท่าเอิญมัตดติดเพราะว่า ในตอนที่เราเคยปลูกจักเถื่อนน้องพี่น้อกฮะกับขางแหลกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาบ่เคยปลูกบ่เคยเฮ็ดแต่ก็เพราะว่ามันถ้ากับถ้ากับเป็นปีแด็กแห่ะที่เคยเฮ็ดน,นี่ดินกับดินทรายเนาะดินทรายสับพี่น้องจักดินอีหยังเนตอนที่กับ่ฮู้จักคือกันกับโมโหว่าสิปลูกเป็นได้บ่แต่ว่าอีพัวเราปลูกละครั้งแหลกบอกกัยังแไว่าบ่อยากถึบ่ฮู้ว่า,าเขาปลูกใช้ดินอีหยังหรือว่ามันสิเป็นได้อะไรเนาะ บมดีกาสิมาลองเบิ่งพี่น้องดอกมาเห็ดเบิ่งปลูสิเป็นดิบโอดแต่ว่าตามเบิ่งอีพอแล้วปูกค่ะกะเพื่อจะบวชอยากมาได้ี่พี่น้องดิ่มๆๆเจือฝืดเจือซื้อเนาะเฮี๋ยวดอกพี่น้องเป็นต้นๆเดี๋ยวนี้พ้นบือดีอยากบอกว่าพ้นตกเบิดบือแล้วพี่น้อกไปลองคินตากพ้นบิดบือตั้งแต่สาวๆไปลองกินกับอมตะอะพูดเนาะเอมตะเปียกผมยังเปียกเนาะเมื่อเทนหงเสียงกะอาจจะบอกว่าคอยชัดเจนมาได้ดิพี่ดอกเพราะว่าเป็นวัดเนาะ ตพนได้ว่าพ้นดินมาดีสองสามมือในในพี่นอ้องเดียดกันมากเนาะโชคใสพายุเขาเนื่อกีคือมัดมือบัดส่งสีเฮแเลนเนี่ยนียักแบบว่าตกแบบว่าไปปล่อยได้พี่น้องแบบตกโบเฮกเนาะบุสาวดีโอ้ตกแฮกอีนีไปหนักคลิกออกเ่านะใส่กระหน,น่ำจนมาจนมาถ่วมคัวแหละเฮ้อยออกม,ม่กี้าวดีพอหนกบอกได้ดอ อออกไปอันผูกกุ้ะอยู่หันได้เคยกุ้อัดอันเบรือกันตัวนี้ไปพี่ดอกไปเบิ่งกันเนาะเพื่อนเคยปลูก้วเพื่อนจจะหูจะพผู้ได้บ่เคยปลูกกันคือใบดอคิ้งดีนสิไปเบิ่งอีพอปลูกคือกันดีพี่ดอกเนี่ยฮสิผ้าพอเวรพี่ดอกไปเบิ่งกบอนที่พ่อเพื่อนปลูกแล้วเนาะนี่ดีเป็นตตเป็นตตอยู่ดิ ดินกับเป็นดินที่แบบว่าดินบมดมดินสายเนาะดีพี่น้องเห็นปะเป็นเทลเป็นเทลเป็นปสีเด้อเออขักเคยพูดดิพูดถอดพูดละเพิเ่นปลูกโทรศัพท์ไปดัอ่างคิงนำเข่าลำโพงมึงเสานี่ออกเมื่อไน,นอะ่ะเนาะพี่น้องออกเมื่อไนอ่างเขาลำโพงสกัดจนพังกกบ่งบได้เอาไรเป่าผมเป่า,ปาอยู่บมื่อไสา้ไ้มาตากคนดีเลยบ,บ่าบุญบารัยเราบัดดีละที่น้ำ ฝนตกดิได้เอ้ดิอุ้ยมันหล่อมะใครอีบอ,อกมันเป็นดินทรายโมติดเกือบเพิ่บเพิ่บพูดพี่ดอกเบิ่งรอบหอบสวนเนาะอ้อมพอดพูดดีหัวเฮาการเดียบลอยมาแลไอดอนว่าเห็ดไปท้งเต้ข่าวนะผู้ใดโดนพี่ดอกเอารถไทยกับรถจักรมาเสียงกับเป็นวัดพี่ดอกเอ,อ้ยตากฝนได้ นาวเฮ้ยสิโออกเต่กันบ่ไหลอ่ะนี่นิบๆไปเนี่ยดีสบายฮ้ยถ้าต้องเบิงนั่าบ่วัดทั้งก๊กทั้งเงามันพอนว้านิบได้ด้วยบ่ะบ่โอเคแ้่ละสีหูบ่ดิเออ ผลยางเสือคักเม้ได้ดีนีพี่น้องพอด้ยังเพียรคังเน้มานจกสื่อกันเนาะทีดื้อห่างเนาะเพราะว่าดีก็เป็นครางเน้ก็พอว่าพอบ่เคยจ เมรพี่น้อกก็พี่อันนี้เพราะว่าเป็นห้าปกอบโบเคยปลูกแกเพื่อนเนาะบบเคยปลูกบบเคยเห็ดห้ากับโบหูห้าก,กับโบหูแบบว่าบบหูสิกะจังได้เนาะ,ะระลับนั่นแบบว่าถีดึดห่างก็สินะปักเลือกโพดดึดอันนี้อันนี้นนนโพดเนาะกับโบหูจกักคือกันเด้่นี่มุย้ยไพ่หูจกักอีบอกกับขังเนะคือกันเห็ดเ,เขาเห็ดเห็ดเขาเห็ดเนี่ยใช่คือ โมเบนไปเห็นเขาเห็ดแบบวัดเนี all, ่ยมึงก็เห็ดได้เฮ้ขี่โดดผ่านเดนมาบอขี่โดดผ่านเอาหัวอะไรัเอ่ะปู้ือหัวเหาอเดี๋ยวโมเบนเนาะเดี๋พี่น้องเอฟซีันใดเคยปูกกัดเม็ดมาบอกนเนอะเขาเห็ดเนี่ยดีบอกมาเนี้ยขวสีดอกเลยวันนี้เนอ ดี๋ยวสิตังล่องให้พ่อแม่พี่น้องเมืองเนาะหวะัวเขาค้องเล่นทำไมอุ้ยอุ้ยเปิดประตูไห้จ,จะได้จะวัดเล่นเข่ามาลองๆเป็นพุงเลย เขามาเลาะกันเนาะขังเลกแต่ถ้ากัดชีบึงตาไม่พอที่เราปลูกเป็นไรพี่น้องไอ้ด้นกราไม้เห็นเดี๋ยวั้งหัวทั้งกดหยาดระหยาดโมหูเรือเฮ้ยหัววัเห่งนไม่เอว่าพอ มาวัดโบราวั่เสี่ยฟ่างวัดเสียฟ่างกับท่างกัวเอวัาคือปักโบโลกเลยหกัดจะปักวัดคือกหเแท้เอาโบโลกสับ อไคือบาดด้นเฮ้ปแห้งวันนั้นโอ้ยฮะโอ๊ยบแห้งวันนั้นห่ดบวบเหรอบวือสมัพี่อ๋อบ่ถือข้ออันเด้อค่ะฮะเปนยากี่ดึตัวนี้ Trời mất mẹ ngọc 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 Nó sẽ ngọc ngọc cọ nó này มีอยู่บนนี้มัดนี่ใบดอกไมีได้เดือเถื่อฟ้าแล้วลายอย่างเงี้ยหนึ่งถืองับไปตั้งกาะข่อยเอาไปใ็นไส้ไก่พี่เขียะไก่เขียะพ่อพ่อพ่อไปเอาต้อแห้งนะก็่ยุ้มยุ้มมันลุกท่นเออเหรอยุ้มก็แค่ยามันลุกบกไก่กับบกไก่เด้อพี่น้องยิบเลยแบบนั้นอ่านได้มาเป็นจดิบสิบข้าเลยนะลำดับยังไงกว่าเด้อเนี่ยว ตุ่นเด็กๆสกกคอยเด็ดจนบืดเอ่ะผมอันอยู่ขอมือนึงหน่อยนะพอดีับเออทนายพลดีคอนะฮะล้วก็ีมาสีอสอเอ้ากเอาอีเด้อก็เลักอันหนึ่งถ้าก็เลยปัก้ชุดหนาอด้อพี่้องเอ้ยเช็กสาเไว เบะด้วยพี่อดก็เคยเห็ียดดิอยากไปดำใต้ยังไงก็เด้อเนี่ยว่าผูกมัตดิอะไรโมเป็นได้จะได้โมเป็นไปไกลด้วยพี่อดหมดจะแท้ดิก็ะซุดแตะซุดแตะเลย สาล้วงไปเอาคีบไปแย่งทั้งทังหัวทั้งกดอยู่นี่เดี๋ยวองพี่นนอดึกไปเวลาจับว่ะแต่ว่าจองบุญปเอ๊

O que ได้อยู่ในนอกพี่ดกกะวัดถือแต่มันยางเสื่อจะฉีดอากาศดิบๆๆๆนะยึดไปเรื่อยๆอ้ดูใบเท้านี่แต่สิได้เฮ้ยคนตกครับคูงคูงเออเป็นสุ่มเนาะเห็ดบ่ออกบ่วะาผูผูแต่ละปีเห็นเห็ดเท้นัดออกแล้วเห็ดปู๋ดูหันบีบอจักหมดไปสองเบิ่งโอ้ายมาวันไรได้เฮ้ยปลูกบ้านอยู่ดีๆเอาเห็ดปวกเมื่อเป็นตาอันนอกที่น้อง มาษาบทบาทเอาว่าจะใช่ป่ะสิปะแถวาใบทุบแหนะเบื่อนี่พี่น้องตอนนี้ฮักกาม่าเบื่อพี่แล้วเนาะปลูกอันนั้นเบิดเกือบสอบหนึ่งนะ ที่มันยังสอบหนึ่งยังสํานี้เนาะฝนก็ตกเลยอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นได้อาจจะบ่เห็นได้กองสัตว์เนาะแต่ว่าเฮายืนอยู่จังซี่น่ะเปียกแล้วยืนดนๆไปนี่พเทหนาวพ่อพี่น้องตเฮาเปียกเฮาก็ต้องหนาวเนาะยนี่เบื้องที่เรียบร้อยเบื้องกะเรียบร้อยแล้วมาดากสิมาปลูกเบื้องนี้ไว้จกอันนั้นตัด ลบมันพอพอวันนี้พอนับที่ตัดนนะเบิดแล้วบ่โอ้ยว่าอกกจนบมอันนี้ดูเดืงเองเป็นวัดเสียงเป็นวัดได้ยังสามยังสามโขนใหญ่ๆค่ะว่าพ่อโอ้พ่ออยู่บ่แต่เบื้องจะว่าจะบอกเขาหันา่าวิดชวนมาพอาอาม่อฮนะอ่า บอกเขาเขาว่าเวิร์ดสวนเนาะวันอันนั้นผู้เข้าเคยอันนั้นเคยปลูกเค่กว่าเอ้ยเออชิไปปลูกก็ได้กิเลยกระโลว่ะจ้ะบอกได้ๆหนึ่งเดือนเนองคนว่ะขนาดแค่ดี้ๆก็ยังเวิร์ดไปจาะก,กองเลยนี่พอกองนึ่งบ่มันมีสี่กองเนาะออันนี้คือกองนึ่งนิห่อนีินีิละกะฮั้นแล้วกะ นี้น้อยนึงก็คือกองอันนั้นกองลับย่ะๆอมาถนาพี่้องเป็นแบบว่าเป็นกองใหญ่ๆค่ะตอนนี้หั่ย่งซ้มกองซ้ากันนะก็ย่างนี้แล้วก็บเบืออังคั้นหนังก็เหอะเถื่องที่แดกบอกเขาเอามาให้ค่ะว่าสีอ้อมสวนเดิเนาพี่้องผู้ถอผู้แต่ว่าบอนะมันจะปลูกบ่ไรดอกเพราะว่ามันเป็นอเนออเป็นขี้ฮีเนะเป็นพารานฮีดกับแถวนะปลูกไะไรก็จะเป็นแถวลุม่มนี่ะ ก er pues ็มาปลูกกันใหญ่แต่ว่ามันโมเป็นห nah <in> ัวมันดินมองะอ่ำดินอันนี้ดีกว่าเอาสวนใหม่เปล่าเนาะพี่เนาะก็มาปลูกมันใส่เบิร์ตดีใจกกระมือบริพนิพั์นี่อย่างน้อยเดียวดีกระมืออะไรครักระสีมืออะไรบ้างนี่บ่ โอ้โทรมาอยู่มุซืออินบ่มาหาโทรมาเด่นชื่อซื้อบ่เงียบชิบอยู่จะได้เพิ่นกับบริวารร่วมพลอยนะเอาอย่างนี้มีแอาพฟฟัวกกันอะไเมื่อก่อนเด้อไอพอว่าอีพอร์ตกับสีเมื่อแล้วเนาะพี่น้องยังน้อยเดียวกับสีเมื่อก่อนผลกระตุกแล้ว บอนอารมไทยมากแต่มาเป็นตะกี้ตะกี้ตะจักมากลำบักเทีดิพ่อปทศดิได้เฉพ่อจะขึ้นพ่อไทยดิโอ้มันเป็น,นทีนบะเป็นทีนเป็นนักเดี๋ยวน้อเหปนก่กระตองดืงอปูกเอาเ,อเนะาะใครเียกันตะเท้านี่แหละไปแลวพี่น้องวันนี้ห้ากัสิได้ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะเด้อฝากกดไลคติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องสงใหม่เป็นกําลังใจให้แม่น้องคิงเด้อเีพกันอพีาเพอง